สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ อีหลาไปแสดงที่หนองคายนะคะ ไปในชุดที่น่ารักมากเลยนะคะ ชุดนี้คิขุอาโนเนะมากเลยนะคะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าอีหลาทำประวัติศาสตร์อีกแล้วค่ะ คนมาเยอะมากเลยนะคะ แทบจะไม่มีที่ยืนกันเลยค่ะ ซึ่งมีทั้งพี่น้องชาวลาวของเราด้วยนะคะ ก็มาดูน้องยูกิคนเก่งของเราด้วยนะคะ ชื่อเสียงของอีหลานี่คือดังไกลไปหลายประเทศแล้วนะคะ เราไปรับชมกันเลยนะคะ ว่าอีหลาของเราน่ารักคิขุอาโนเนะขนาดไหนนะคะ
มักอายหลายอีหลี มักอายหลายอีหลี เพื่อนดังลีลาวดีถวายชีวิตแด่เรวตา ถวายชีวิตแด่เรวตา บูชารักหมดใจ บูชารักหมดใจ ลำบากรากตำเพียงใด ขออยู่เคียงกายกับอายบ่ห่าง ขออยู่เคียงกายกับอายบ่ห่าง หวังเป็นผู้ละอยู่จนเฒ่าแก่ แม่นพ่อแม่อายนั้นคือกันนอกห่างชาย หวังใจในเป็นผู้เคียงสองนอกกันยังตั้งใจ ต่อชายหมายมัน ตั้งใจสู้ละปีนภูผาแก่ปีนกำแพงสันฟ้าบ่มียานสิ่งใด ขอแค่ได้เดี๋ยวพี่เป็นพ่อแม่สิรอพันพี่น้องบ่มียอมแพ้ อายหลายคักแน่ มักอายหลายคักแน่ อยากอยู่เป็นผู้ดูแล จนเฒ่าจนแก่ บ่แปรผันใจ จนเฒ่าจนแก่ บ่แปรผันใจ ชาติใดขออยู่เคียง ชาติใดขออยู่เคียง เพราะคู่นอนร่วมเรียง ขอแค่เพียงอายเคียงกับนาง ขอแค่เพียงอายเคียงกับนาง ใจนั้นละไปกันเอาดี อายผู้มีล้นฟ้าขอลาน้องสำเนือ แม่สิละปีนใส่ใจมอง บ่ได้ขอสูงส่งเสียงสมมันได้ วันศาสนาตาได้ไหลยามข้าพ่อแม่อายเว้าบ่เอาน้องไกล คนสร้างว่าสักทีได้เคียงสองสาดไหนขอบอกกูขอเคียงอาย ขอบคุณค่ะ
คนมาเยอะมากจริงๆเลยนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณคลิปไหทองคำเรียวด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ